เนี่ยห้างพาราไดซ์ เอ้าเฮ้ย สัตว์ดับไอ้เหี้ย เอิมพี่ครับเออช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมพี่ เข็นรถให้ผมหน่อยเข็นแบบเดี๋ยวผมผมจะปล่อยคันแล้วให้มาเลยละ
เข้าเกียร์ใช่ไหม
ครับผมช่วยขอบคุณครับผม แต่ทุกคนดูมือผมดิไอ้เหี้ยรถมันเก่าขนาดรถมันไอ้นี่ขนาดไหนจนแบบปลอกเฮนมันแบบมันละลายอ่ะแล้วแบบมันติดมือผมมาเห็นปะ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมกอล์ฟกำระเบิดอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้มาแปลกนะครับผมมาแบบแปลกจริงๆนะ อยู่ดีก็ขับ R3 เฉยนะผมบางคนสงสัยเอ้ยกอล์ฟมึงเปลี่ยนรถแล้วเหรอวะมึงอัพซีซีเร็วจังวะไม่ใช่นะฮะเออผมเอารถเพื่อนไปซ่อมนะครับผมก็คือจะเอา R3 เนี่ยคือเพื่อนมันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มันก็เลยแบบว่าผมก็เลยอาสาว่าจะเอา R3 มันไปซ่อมนะฮะซึ่งผมก็จะตามซีวิคคันนู้นนะฮะ ให้มันนำทางไปก่อนเพราะว่าแถวนี้ผมไม่ค่อยคุ้นทางเท่าไหร่ทุกคนก็เลยอาจจะงงทางนิดนึงก็เลยตามเพื่อนไปก่อนนะครับผมทุกคนเห็นนะไฟ เอ บี เอส มันขึ้นนะมันมีปัญหาทุกคนแล้วก็รถคันนี้ก็ผมพูดเลยนะถ้าดับคือชิบหายนะฮะ <laughs> ชิบหายยังไงเพราะว่าคันนี้แบตมันหมดนะแบตเออแบตมันเสื่อมเพราะว่าเพื่อนผมมันจอดค้างไว้โอ้เป็นปีแล้วอะไม่ขับเลยอะเพราะว่าหลังจากที่มันได้รถยนต์มามันก็ไม่ได้ขับมันก็ทิ้งเห็นปะเนี่ยฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลยนะเฮียกูนึกว่ารถแบบคนซากมานะฮะ แต่เครื่องยังใช้ได้ดีอยู่นะครับผม เป็น R3 ตัวตัวตัวแรกเลยอะตัว R3 ตัวแรกนะปีสองพันสิบเจ็ดมั้ง เท่าที่นี่นะครับผมเนี่ยโหอยู่ไกลมากอะเนี่ยตอนนี้ผมอาจจะอัดเป็นบางช่วงนะทุกคน โอเคครับผมก็ หลังจากที่เราขับมาสักพักหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะแยกจากเพื่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอส่งซิก bye bye เพื่อนแป๊บนึง เฮ้ย มา โอเคเราก็จะตรงยาวนะครับผมก็ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับผมโหคลิปล่าสุดนี่หนึ่งวันปาไปหกร้อยแล้วว่าคือแบบโอ้โหดีใจมากอ่ะยอดวิวมันพุ่งขนาดนี้นะครับผมแสดงว่าทุกคนคิดถึงผมมาจริงๆนะฮะผมก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะนี่ก็ ตั้งชื่อคลิปว่าดี R3 สภาพล่อแร่ไม่รู้จะดับตอนไหน เดี๋ยวตั้งทุกคนช่วยกันตั้งชื่อคลิปไหม <laughs> แต่คันนี้มันสภาพล้อแร่จริงนะเพราะว่าด้วยความที่มันจอดไว้อ่าผมจะเล่าให้ฟังนะด้วยความที่ R3 เพื่อนผมนะมันจอดไว้เป็นปีไม่ขับเลยอ่ะคือจอดคุมไว้ที่คอนโดมันอ่ะจอดเป็นปีนะครับผม ไม่ขับเลยเออเป็นปีอ่ะ แล้วก็ด้วยความที่ไปล้มมาด้วยแต่ล้มแค่ล้มแค่ fairing มันแตกมันก็เปลี่ยน fairing นะแค่นั้นเองส่วนเครื่องก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่อง เอ บี เอส ผมไม่แน่ใจว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าแต่ผมเห็นว่าไฟมันขึ้นอ่ะผมก็เลยยังไม่กล้าแบบกล้าใช้ เอ บี เอส นะ ก็คือ เอ บี เอส ใช้ก็คือผมก็จะกำเบรกแบบสุดๆเลยนะครับผมก็เลยไม่กล้าใช้กลัวล้อมันล็อกนะครับเดี๋ยวล้มเดี๋ยวชิบหายอีกนะฮะ นี่ก็ว่าจะให้ซ่อมเออไปซ่อมเออซ่อมทุกอย่างอะ ซ่อมท่อซ่อมเครื่อง ภายในเผื่อให้เช็คดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ไป เปลี่ยน feel บ้างไหมครับมาขับสองสูบ <laughs> เนื้อขับยาวๆเนี่ย แต่ผมว่าขับ R3 แม่งหล่อสัตว์เลย อัตราเร่งดีนะสองสูบ วิ่งแป๊บๆก็ร้อยแล้วอะต่างจาก Demon กูที่แบบว่าโคตรจะอืดนะไปขับ Demon นี่คือแบบเหี้ยอะไรครับเนี่ยฮะ โอ้ยรถมันติดจริงๆเลยเว้ยเนี่ยทุกคนผมไม่แน่ใจอะว่าแบบเกียร์มันมีปัญหาหรือเปล่านะทุกคนดูดิตรงตรงที่บอกเกียร์มันดับๆติดๆอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะว่า R3 ตัวเก่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ คือตรงตรงจอตรงไมค์เกียร์มันดับๆติดๆอ่ะ <laughs> นี่ผมไม่รู้นะ ก็เหมือนไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนตอนนี้เออชีวิตเรานะฮะอยู่บนเส้นด้ายนะฮะ คือ ถ้ารถดับก็คือดับเลยสตาร์ทไม่ติดนะต้องมีคนเข็นนะครับผมซึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่กับกูไงกูอยู่คนเดียวนะฮะ ค่อนข้างที่จะลำบากน่าดูนะทุกคน โอเคไฟแดงโอเคเราจะถึงบางกะปินะ โอ้โหอีกไกลนะเฮียกว่าจะถึงนู่นอะไกลพอสมควรนะทุกคนโอ้ โอ้รถอย่างติดเลยเฮียตรงเส้นไอเนี่ยทางที่จะมาเส้นพัฒนาการอะโคตรติดไอสัตว์ไม่รู้เป็นเฮียอะไรนะฮะ โอ้นี่เราขับมาจากเอิมเกือบเกือบนนท์นะขับมาจากเกือบเกือบนนท์มาถึงนี่ก็ใช้เวลาเอาจริงไม่นานนะเพราะกูรู้สึกขับ R3 แล้วแม่งแบบแป๊บเดียวเองวะ ผมไม่ได้ขับเร็วอะไรด้วยนะ นี่ก็ถึงเส้นพัฒนาการนะทุกคน ก็ ชิลนะวันนี้ก็เป็นวันชิลก็ถือว่าได้คอนเทนต์มาอีกคอนเทนต์หนึ่งเฮ้ยอันนี้บริษัท Honda ใหญ่นะเนี่ย เอาจริงสงสารรถนะฮะเอาจริงอ่ะกูอ่ะสงสารรถเพื่อนกูนะฮะว่าแบบไอ้เฮียต้องมานั่งโดนจอดไว้แต่เพื่อนมันเอาจริงเพื่อนมันอยากแบบมันอยากทำมาตั้งนานแล้วแต่มันขี้เกียจมันก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำนะก็คือผมก็เลยให้โอกาสมันโดยการแบบเออเดี๋ยวกูขอทำคลิปอะไรเงี้ยเออมันก็เลยได้ไปซ่อมมาทีนะฮะไม่งั้นมันก็ไม่ได้ซ่อมหรอกไอสัตว์วันเนี้ย เฮ้ยรถติด ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องประคองคลัตช์ไม่ให้ดับเนี่ยสัตว์รถมันจะดับแหล่ไม่ดับแหล่เนี่ยไอ้เหี้ยถ้าดับตรงนี้ก็คือชิบโหงนะไอ้สัตว์รถติดขนาดนี้อย่าดับนะลูกลูกพ่อลูกกูแล้วกันนะ ตรงเส้นเส้นพัฒนาการนะรถติดมากไม่รู้แบบติดเหี้ยอะไรขนาดนั้นถนนก็เหี้ยด้วยนะฮะนี่เราก็มาเอ่อตรงไอ้นี่ละ เออศรีนครินทร์นะครับตรงไปก็จะเป็นซีคอนสแควร์ แล้วก็ ตรงไปอีกก็จะเป็นห้างพาราไดซ์มั้งไม่รู้ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้ลืมเดี๋ยวกูต้องเอารถเนี่ยไปจอดทิ้งไว้ร้านพี่เขานะแล้วก็รอเพื่อนมารับนะครับผม แค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจของเราในวันนี้นะครับนี่ก็ต้องไปศรีนครินทร์เลี้ยวขวาไปอ่อนนุชนะก็นี่ก็มาก็มาไกลแล้วนะอากาศอากาศเริ่มไม่ร้อนแล้วครับเริ่มเย็นแล้วนะฮะเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะคอมเมนต์มาตอนนี้เลยนะทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดคอนเทนต์ของผมนะครับ จำมาไว้นะครับผมนะ เดี๋ยวซ้ายไปลาดกระบังอันนี้ไฟแดงพังเฮ้ย ไปลาดกระบังแต่เจอไฟแดงพังเฮ้ยของจองเฉย เออแล้วทุกคน คิว แอนด์ เอ นะ คิว แอนด์ เอ อย่าลืมถามมาด้วยนะจะได้แบบเอาทำคลิปแต่คลิปที่แล้วมีคนถามมาค่อนข้างเยอะนะแต่ก็อยากจะเอาอีกนะผมจะได้แบบเอามาทำคลิปไงจะได้เยอะๆแบบว่ามีสักยี่สิบสามสิบคอมเมนต์เนี่ยกำลังดีนะผมจะได้มาทำคอนเทนต์นะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ จะพูดยังไงเดียวออกไปไหนไม่ได้นะเพราะว่า แก๊งผมมีคนติดโควิดนะผมผมเลยแบบ คู่หูผมมีคนติดมันติดโควิดแล้วก็เลยแบบ ไปร่วมคลิปกับมันไม่ได้นะก็เลยแบบเสียดายนิดนึงโอ้ทุกอุ้ยเครียดจะดับว่ะ ไอ้เชี่ยมันจะดับอ่ะที่ผมไม่นี่ไม่ใช่อะไรนะกลัวมันดับเนี่ยเห็นไหมไหม ไอ้เชี่ยนี่ก็เลี้ยวโอ้โห เอ้าเฮ้ย สัตว์ดับไอ้เหี้ย โอ้ยดับเฉยไอ้สัตว์ดับแล้วไอ้เหี้ยสตาร์ทไม่ติดเอาไงดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนพี่เขาหน่อยเอิมพี่ครับเออช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมพี่เข็นรถให้ผมหน่อยเข็นแบบเดี๋ยวผมผมจะปล่อยคลัตช์แล้วให้มันเลยละ
เข้าเกียร์ใช่ไหม
ครับผมเจ้าขอบคุณครับผม
ครับไม่เป็นไรครับ
แม่งดับชิบหายแล้ว ไม่คือเนี่ยผมจะเอาไปซ่อมไงแรงๆเลยพี่ ผมครับ เห็นไหมทุกคนแม่งดับไอสัตว์เฮ้ย ไอ้เหี้ยดับเฉยเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะดับอีกแล้วอ่ะ เหี้ย ไอสัตว์แล้วเพื่อนกูบอกว่าอะไรวะ แต่นี่มัน ไปได้ไหมพี่ ทำไมมันเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้สะพานมันสุดครับ พี่ต้องอ้อม
ผมจะเข้าซอยห้าแปดอ่ะ
อ๋อได้ครับ
ได้ใช่ไหม
เพราะว่าพี่จะไปฝั่ง
โอเค อ๋อสะพานมันอ๋อมันมีข่าวอยู่ครับทุกคนสะพานมันซุดเว้ยทุกคนเนี่ยสะพานมันซุดก็เลยไปไม่ได้แต่ซอยไอ้นี่พี่มันไปได้มั้ง สะพานมันซุดอ๋อ น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง ว่าแต่ร้านพี่มึงอยู่ไหนนะฮะ จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้ายร้านนี้ปะถึงแล้วทุกคน สวัสดีครับผม มา ให้ดูรถนะไอ้รถของไอ้แฟมอะพี่ ที่มันติดต่อพี่อะไอ้แฟมอะ
จะทิ้งรถไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวผมต้องรออยู่เนี่ยมันให้ผมขับมาก่อน
ขับรถยนต์มาใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ
ครับผม
รถน้องเพื่อนจอดที่
แล้วแล้ว แบตมัน <laughs> หมดด้วย
แล้วแต่ปีตู้ดูแบบนี้เสียบชาร์จไปเลย
มันมันซื้อแบตมาอยู่พี่มันซื้อแบตมาเดี๋ยวรอมันมาก่อน
ใช่ไหม
อะไรนะพี่
แฟนมันจะให้เปลี่ยนแบตใช่ไหม
ใช่แล้วก็ดูหลายๆอย่างด้วยเพราะว่ามัน
หาหายี่ห้อมาให้ก่อน รถไม่ได้ล้างเลย
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวรอเพื่อนผมมาแล้วกันนะครับปัดโอเค